สวัสดีค่ะ อยู่กับเราอีกครั้งค่ะ อี พี นี้ปะ ครั้งแรกกับการ ครั้งแรกกับอะไรครับ
ขึ้น บี ที เอส ของ
บี ที เอส ของหมูนะคะทำยังไงอะ
แตะ
แตะตรงไหน
แตะแตะดีๆแตะวางไว้ดิแตะวางไว้
เอาทางไหนแตะ
เออกดก็เปิด แล้วก็แตะ
แบบไหน
แตะได้แตะได้หมดเลย
ทางนี้ อ๋อ ไอหมูชอบแกล้ง ไป ครั้งแรกค่ะ ไม่รู้เรื่องค่ะทุกคน ถ้ามาคนเดียวสงสัย หลงแน่นอน อย่ารีบอย่ารีบ ไม่ต้องรีบ ไป นี่ไปแล้วค่ะ ลุ้นๆค่ะทุกคน หมูอย่าไปเล่นบัตรการ์ดเขา อันนี้ไม่รู้ขึ้นตรงไหนนะคะ อืมเอาบันไดลิฟต์บันไดลิฟต์ บันไดเลื่อน <laughs> บันไดลิฟต์ โอ้โห เซียนแล้วครับ
ทำไมเร็วเนี่ย
โอ้เนาะเร็วเร็ว <laughs>
ไม่
ฮะ เราไปตรงไหนอะ
ต้องไปสนามกีฬา
ไหน
ขึ้นไปอีกไหม
สนามกีฬามันต้องขึ้นอีกไหมขึ้นอีก
อ๋อ ขึ้นไปอีก ดูว่าถ้าขึ้นบันไดเนี่ยรีบเลยนะครับ ดูดูอย่าวิ่งวะ
หมู
โอ้ไม่ต้องรีบมากหมู อันนี้เราเราเราขึ้นจากไหน
สยาม
เราขึ้นจากสยามไป
เราจะไปสนามกีฬาแล้วก็ต่อไปอีกสายหนึ่ง
สนามกีฬาแล้ว แล้วก็ต่อเพราะว่าเราเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้
เราไม่ไปสนามกีฬาแล้ว
ขาขาเราไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนแต่ละคนแบบโอ้โห เที่ยวกทมแบบว่า เดินอย่างเดียวเลยค่ะ สนุกแต่ก็ ยังไงอันนี้คือเหรอเราขึ้นตรงนี้หมูอย่าไป
มีทางหมูต้องยืนเนี่ย
ต้องยืนแบบนี้
ต้องยืนหลบเพราะว่าถ้าหมูยืนตรงนี้ไม่ได้คนจะออกประตูตรงนี้
อ๋อ อ่ะทางนู้นทำไมเขาเยอะกว่าเข้าไปนู่นใช่ไหม
ใช่เขาจะย้อนกลับ
อ๋อทางนู้นเยอะมากทางนี้ไม่ค่อยมี
ไป
หมูจะไปใกล้นะ
ทางนู้นถ้ากลับไปก็จะไปเซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อแล้วแล้วเข้าไปตรงนี้เขาจะไปลงไหนอ่ะ
นี่ไงมาแล้วหมูมาแล้ว
เอาของเรามาแล้วเหรอ ฮะ ทางนู้นไปหมอชิดอ๋อ ไม่ยืนพิงและสัมผัสประตูกั้น มายังสิ
ไม่รู้ว่าเลี้ยวเข้าฝั่งไหนอะ <laughs> แต่มันเห็นมาแล้วมีขบวนมาแล้ว
นู่นเนาะนู่นไงนู่นไงนู่นนั่นเห็นขบวนใช่ไหม
ใช่มาฝั่งฝั่งนู้นมา
นี่มาทางนู้น ฝั่งนู้นหมู่ฝั่งนู้น โอ้โอ้โหวิ่งเร็วมาก เนาะรถไม่น่าติดเนาะมีแบบนี้เนาะ
แต่คนไม่เยอะ
แต่คนเยอะกว่ารถ จอดแล้ว เดี๋ยวดูค่ะดูดูบรรยากาศ ของเราก็มาเหรอ อันนี้ทำยังไง
ฝั่งนี้อันนี้เก็บถุงมาให้ดี ออกไม่ได้เนอะ
เหรอ
ใช่สมมติเราลงแล้วอ่ะเราก็เสียบ
ต่อคน แล้วสมมุติคนที่ทำหายอ่ะ
คนที่ทำหายก็
ยืมคนนั้นก่อนเลย
ไม่ก็ไปคุยกับเขาเนี่ยเขาก็มีทางประตูเปิด
อ๋อ
ไม่แล้วก็อยู่รู้สึกว่านี่
แต่ส่วนมากทุกคนอ่ะเขาก็จะเป็นแบบ
ยืม
มีบัตรแบบกลม
มาแล้ว
หมูถอยมาหน่อยลูก
นี่ถูกแล้วยืนถูกแล้วเขามาจากตรงนู้นเขาเปลี่ยนสถานี
เหรอ อ้าว
ถูกไหมล่ะ
มาแล้วค่ะ ตื่นเต้นไหมหมู มันจะเหมือนรถไฟตอนเราขี่มาจากบุรีรัมย์ไหม รอชมรอชมรอดู
รอก่อนรอให้เขาออกให้หมดได้เลยที่นั่ง
ออกมาแล้วไป โอ้ไม่ต้องวิ่ง มาทางนี้หมู นั่งทางนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้
อืม <laughs> โอ้ โอ้มีแอร์ด้วย เย็นฉ่ำกว่า รถไฟมาจากบ้านใช่ไหม สมมุติถ้าเต็มก็คือยืนเต็มอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวว่าเขาเตี้ยคือพี่
ใช่ไหมเราต้องไปสนามกีฬาใช่ไหม
ถูกไหม
ไม่ถูกแล้วเราต้องกลับมาพารากอน
จริงเหรอ ถูกไหมน้องมินนี่ เอาเอาสินี่
อันนี้สยามต่อไปอะไร
แม่แม่ แล้วมันยังเร็วกว่ารถคันนั้นเหรอ
แล้วถ้าผิด
แม่ดูสิแม่ ว้าว
ต้องไปหมา เราต้องลงสนามกีฬา
ไม่เราต่ออันนี้ไปได้เลย
ใช่
ว่าเร็วดีกว่า
เออสนามกีฬาแห่งชาติเขาอะ
โอ้เรา
สนามกีฬามันคือ สถานีสุดท้าย
อืม
โอ้
ไม่ใช่เราต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนสถานี
อ้าว <laughs> เหรอ
ไม่มันต้องเปลี่ยน
อ้าว
ใช่เราก็ต้องเปลี่ยนนี่ไงเดี๋ยวถ้าฉัน
โอ้นั่นนะคะ
เราก็มา
<laughs> หมูเราไม่รู้เรื่องนะคะหมู
ไม่ต้องเปลี่ยน
โอ้คือเลย
ก็ก็สิก็สิบอกว่าจะต้องมาสนามกีฬา
ไม่ใช่เราไม่ต้องเปลี่ยนปกติเราจะต้องต่ออีกคันเนาะแต่อันนี้เรามาทางนี้แล้ว
อ่า คือไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ไหม เราต้องลงชั้นสอง
อ๋อลงก่อนใช่ไหม
ใช่เราต้องไปชั้นสอง
เอาลงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรายืนตรงนี้แล้วมันก็วนไปต่อ
หนูไม่มั่นใจว่ามันวนไหมเราลง
ลงก่อนเอ้า
ไม่อยากลงเลยอ่ะ
มันต้องวนกลับไปทางนู้นไหม
อ้าวเดี๋ยวคอยเคลียร์กันก่อนนะคะทุกคน
งง
เอาอีกแล้วนะครับ <laughs> ทุกคนสรุปว่าเราต้องอะไรนะ เปลี่ยนฝั่งเราขึ้นฝั่งผิด <laughs> เราไปผิดฝั่งค่ะทุกคนโอ้ตายแล้วหมูบอกว่าเพิ่งได้ขึ้น รถไฟแอร์เย็นฉ่ำๆต้องลงแล้วใช่ไหม มาเร็ว เร็ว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 หมู มาแล้วมาแล้ว หมูเร็ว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  ไปหาพวกเขานั่น เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน โอ้
พากันงง
ตกลงถูกแล้วใช่ไหม
นั่นถูกแล้ว เมื่อกี้แต่แต่ถ้าเมื่อกี้ เราต้องไปลองฝั่งนู้น
แบบเราเนี่ย
ใช่ รอผิดรอผิดชั้น
รอผิดชานชาลา
เรื่องโรงพยาบาลนั่นอยู่เนาะ
ฮะ
เรื่องโรงพยาบาลนั่นอยู่เนาะ
มันเร็วกว่า สนุกไหมครับ โอ้ ท้าทายมากเลยเนาะ เมื่อวาน
แต่ถ้านั่ง แต่ถ้านั่งเมื่อกี้แต่ถ้านั่งเมื่อกี้อะ ขึ้นฝั่งนู้นอะเราจะไปแบริ่ง
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ที่จะไปที่บริอไป
อ๋อนี่ไง
ฮะ
มา
ทีนี้ทีนี้เราต้องไปลงตรงไหนทีนี้
สะพานตากสิน
ฮะ สะพานตากสินนะคะทุกคน ฮะ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปอีกทีนะคะจะไปถึงไหนนะคะ สนุกนะคะตอนนี้ใกล้จะถึงสถานีที่เราจะลงแล้วครับแต่ว่าหมูนี้
ยังไม่อยากลง
ยังไม่อยากลงใช่ไหม อยากลงไหม
ไม่
ยังไม่อยากลงจากรถไฟเพราะอะไรครับ
มันเย็น
มันเย็นแล้วไม่ต้องเดินใช่ไหม หมูอยากอยากนั่งรถไฟไปเรื่อยๆทุกคนติดใจ
ทำไมเขานั่งตรงนั้นอ่ะ
ติดใจรถไฟ
แม่
ฮะ
ต่อไปเราจะไปลงอะไรเนาะ
เอาคนท้องหัวเขานั่ง
ไม่อ้าวคืออะไรอ่ะ
ไฟตก
มีแบบไฟตกด้วยเหรอ
อุ้ยหมูไฟตก
อ้าวเขาไม่อยากให้หมูลง
สงสัยรถไฟจะค้างแล้วนี่ แต่จะอยู่ที่บนนี้แล้วหมู
มีไหม เหรอ
ไฟตก หมูบอกไฟตกเลยอ่ะ
เอาหมู ไฟตก หมูไม่อยากลง
ป่ะ
มาเร็วๆ หมูไม่อยากลงกันทุกคน หมูไม่อยากลงจากรถไฟ เอ้ย อืม
อย่างนั้นนกสวรรค์
ฮะโอ้ยอากาศคนละอย่างกันเลยใช่ไหมหมู บรรยากาศคนละอย่างกันเลยค่ะทุกคน
นี่
อันนี้สถานีอะไรนะ
สะพานตาก
สะพานตากสิน หลังจากที่เราไปทางนู้นแล้วกลับมาทางนี้ นี่เป็นประสบการณ์ โอ้โห สุดๆเลยทุกคน
ให้คนที่ไม่ค่อยขึ้น บี ที เอส พามาขึ้นก็
เหรอเออ โอ้ย ดีแล้วแบบเนี้ย ถ้าเรามาเองก็คงจะไม่ได้ขึ้นน่ะ อะไร อ๋อเรือ หมูทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้เขาไปก่อน
ให้เขาไปก่อน เอาเราแล้วช่องนี้ก็ได้
นี่นี่หมูเอา
เอาหมูทำยังไง
เสียบ
เออเสียบ
เสียบแล้วเดิน
เสียบไปเลยเหรอ
ใช่
ไอ้บัตรเอาบัตรไปด้วยเหรอ
ใช่เขาเขากินบัตรเลยคืนบัตรเขา
อ๋อเขาคืนบัตรเลยใช่ไหม
มันเป็นขาเดียวเลย
อ๋อ
ไม่รอบัตรอยู่นี่เลย
ไม่ต้องรอ อ๋อคืนบัตรเขา คือใครแบบ โกงไม่ได้ใช่ไหมแบบนี้
ไม่ได้มันเป็นขาเดียว
เออ เด็กอ่ะ
ยกเว้นเราเราเป็นบัตรเติมเงินเราก็จะแต่งข้างบน
เด็กอ่ะ
เด็ก
ถ้าเด็กเด็กแบบทารกอุ้มเนี้ย
ก็ได้แม่เป็นคนอุ้ม
อ๋อ แต่เด็กเดินนี่ก็คือต้องมีบัตรเหมือนกัน
เราต้องลองไป เฮ้ยทางออกสองมันต้องไปลงทางออก
ทางโน้นทางโน้น
ท่าเรือเหมือนกันมีฟ้าเท่ากัน
อ่ะเอา
เราจะไปล่องเรือต่อ
เดี๋ยวจะไปล่องเรือ อ่ะถูกคู่มากทุกคนดูอ่ะ <laughs> เหมือนพี่น้องพลัดพรากมาเจอกัน อันนี้เป็นประสบการณ์ อ่า รถไฟฟ้านะคะครั้งแรกของหมู ก็จะตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขกับการนั่งรถโอ้ ไอฟ้าหรือรถไฟ อ๋อรถไฟฟ้าเหรอ <laughs> เสียงรถไฟเหรอ โอ้ย แล้วก็ฟ้าร้องฟ้าขนาดนี้แล้วแม่ ถล่มแน่นอนเลย เอ้า ตรงนี้ทำไมน้ำมันขึ้นอย่างเงี้ย น้ำขึ้นหรือเปล่า อ่ะ อี พี ต่อไปคืออะไรครับหมู
เราจะไป ล่องเรือ
เราจะไปร่องเรือกันนะคะ อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าแม่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ